ถ้าใครอยากรวยถูกหวยแบบฟลุกๆไปตลอดปีนี้นะคะ ขอให้คุณจัดบ้านแบบนี้ค่ะสำหรับปีเถาะปี 2566 ปีนี้นะคะ จะมีทิศตะวันตกเฉียงใต้หรือประมาณองศาที่ 210 องศานะคะ เป็นทิศที่ให้ลาภลอยค่ะ เพราะว่าในทิศนี้นะคะ จะมีดาวหนึ่งค่ะ ดาวธาตุน้ำนั้นเขาเหินเข้ามาประจำทิศนะคะ ดาวธาตุน้ำเนี่ยจะให้ผลดีกับผู้ที่ใช้วาทศิลป์เจรจาต่อรอง พวกนักประชาสัมพันธ์ทั้งหลาย นักการพูดทั้งหลาย การเจรจาท่องเที่ยว หรืออาจจะเป็น คนที่ทำกิจการเกี่ยวกับพวกร้านกาแฟ ขายเครื่องดื่มชานมไข่มุกนะคะ หรืออาจจะเป็นงานกลางคืน ผับบาร์ร้านอาหารอาบอบนวดอันนี้ได้หมดเลยนะคะ เขาถือว่าเป็นธาตุน้ำอะค่ะ จะส่งผลดีในเรื่องของงานดังกล่าวไปด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากถูกหวยรวยบ่อยๆนะคะ ก็หาน้ำพุนะคะที่มีทรงกลมค่ะ ที่ขอให้เป็นทรงกลมเนี่ยก็เพราะว่าทรงกลมเนี่ยเขาเป็นสัญลักษณ์ของธาตุทองค่ะ ซึ่งทิศตะวันตกเนี่ยเป็นทิศของธาตุทองนะคะ เอาน้ำพุเนี่ยไปวางเอาไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้านประมาณที่ 210 องศา แล้วก็ให้หันน้ำพุนั้นเข้ามาหาเรา ซึ่งจะพัดเอาพลังความดีงามของธาตุน้ำค่ะดาวหนึ่งเนี่ยเข้ามาหาเรานะคะ เราอาจจะรวยถูกหวยแบบฟลุกๆแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวได้บ่อยๆนะคะ ขอให้คุณโชคดีรวยๆถูกหวยทุกงวดนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ Glam Asset พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ